สวัสดีครับพี่น้องสู่ครูสุคนนะครับ บ่าวซนกับสาวทรายมารอเบิ่งเห็ดอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ จะมานเห็ดหยังนะครับพ่อเห็ด ตาโล้นะครับนี่เป็นขาโอ้คักนะครับพี่น้องเป็นขาจักสี่คักนะครับแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บนะครับ หรือว่า จะเฮ็ดเป็น ลอดช่องสาคูก็ได้นะครับมาลุ้นกันมื้อนี้จะมานบ่มานนะครับ มื้อนี้วันที่สิบสองสิงหาคม วันแม่แห่งชาตินะครับ สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับ นี่นะครับ ตะโล้เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดสาคูเห็ดตะโล้นะครับ ยามฝนตกชุกตกบ่อยก็เห็ดตะโล้ออกนะครับ พิกัดเขตอุทยานภูผายนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หน่วยใหญ่พี่น้อง สามตาควายนี่ นี่นะครับโอ้ยเห็ดตะโลพี่น้องเห็ดตะโลเห็ดจักคู มานมาน มานแล้วพี่น้องมานแล้วนะครับ อืม มา นี่นะครับ
ใส่หมวกมันอย่างดี มันจะทีมนะ
นี่นะครับพี่น้องกระมานเต็มคู่คือเก่านะครับ สำหรับการเก็บเห็ดตาโล ในมื้อนี้นะครับ พิกัดนี้นะครับพี่น้อง พิกัดเขตอุทยานภูผายน นี่นะครับพี่น้องสำหรับ การเก็บเห็ดตาโลนะครับเห็ดสาคูกับมัน พอสมควรนะครับได้เต็มกระคุเลยนะครับ นี่มันๆนะครับ กับ คลิปนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาต่อกับการ คลิปต่อไปจะเป็นการเก็บเห็ดฮบกอนะครับ พี่น้อง ว่าเห็ดฮบกอก็เริ่มออกอีกแล้วนะครับ เมื่อฝนตกนะครับ ห่างหายไปโดนนะครับเห็ดฮมกอบ่ได้มาหานะครับก็บานนำก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันกับ การเก็บเห็ดโฮมกอต่อไปนะครับ คลิปนี้นะครับก็เก็บเห็ด ตาโล้นะครับ พี่น้องเห็ดสาคูนะครับ ที่มีรสชาติเหมือนวุ้นนะครับ กินเหมือนวุ้นนะครับ เอาไปลาบนะครับ พี่น้องแซ่บๆนะครับเห็ดของหวานสาคูก็ได้นะครับ แซ่บคือกันนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนสาวทรายนำนะครับ ส่งดาวเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนสาวทรายนำนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปหาเห็ดมาฝาก พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนนะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ